นี่หนึ่งดอก แกงส้มครับพี่น้องนี่อีกสองดอกนะ แกงส้ม วันนี้ผมกับเกย์โวอีกรอบนะครับวันนี้ผมจะพา พ่อแม่น้องมาหา ดอกก้านแถวในป่าเขตป่าชุมชนครับแถวนี้เป็นป่าชุมชนของ หมู่บ้านครับ เดี๋ยวมาหาดอกก้านเนาะที่ดอกที่เป็นก้านนะยังไงเดี๋ยวติดตามกันนะครับ ดอกก้านมันก็จะอยู่แถวในป่านะครับเดี๋ยวเรา ไปหากันครับ บ้านไหนเรียกว่าอะไรกันเดี๋ยวค่อยดูนะครับว่ามัน เป็นยังไง ครับหลังจากที่เราเดินมาได้สักพักครับ เจอแล้วครับพี่น้อง นี่ครับลักษณะเป็นอย่างนี้ครับนี่คือดอกก้านครับ คือก็จะเป็นก้านแล้วก็มีดอกเลยครับ ดอกก็จะหอมนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเรา จะหากันไปเรื่อยๆครับเริ่มถึง ป่าดอกมันแล้ว ไม่รู้จะได้เยอะหรือเปล่านะติดตามกันไปเรื่อยๆครับ เจอแล้วครับพี่น้อง ดอกที่3ครับ วันนี้ก็ต้อง พูดภาษากลางหน่อยนะครับพี่น้องนะ ถอนขึ้นมา เพราะว่าบางคนแถว ภาคกลางอาจจะ ฟังไม่รู้เรื่องผมพูดภาษาเหนือนะทุกครั้งทุกคลิปคลิปนี้ขอพูดภาษา กลางหน่อยมันเป็นอาหารครับดอกก้านครับมันอยู่ใน แถว ป่าครับ ก็จะเจอนี่ครับเห็นแล้วเยอะเยอะเลยครับ นี่หนึ่งดอก แกงส้มครับพี่น้องนี่อีกสองดอกนะ แกงส้ม แกงส้มใส่หมูใส่ไก่อะไรก็ได้ เหมือนกับสายบัวแต่อร่อยกว่าสายบัวหน่อยครับ ก็ชีวิตบ้าน นอกบ้านนาก็จะหากินแถว ป่านะครับจะเข้าไปตลาดก็กลัวโควิดแต่ช่วงนี้โควิดเยอะครับพี่น้อง ก็ต้องหากินแถวใน ป่าเป็นป่าเขตชุมชนครับเจอที่นี่แล้วพี่น้อง เป็นป่าชุมชนของหมู่บ้านเขา โอเคครับยังไงก็เดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆครับกำลังสนุกเลยครับ ได้แล้วครับ ถ่ายคนเดียวมาคนเดียวคนนี้ โอเคครับเดี๋ยว จะหาไปเรื่อยๆก่อนเนาะ ติดตามกันดูไปเรื่อยๆครับ ครับโอ้โหเดินมาตั้งไกลครับพี่น้อง กว่าจะเจอก้านหนึ่ง ก็หายากอยู่ครับ มันเขียมครับพี่น้อง มันเขียมมากอันนี้สวยๆนะครับ เดี๋ยวเราต้อง ย้ายม่งหน่อยนะ ม่งนี้ไม่มีเลยครับพี่น้อง ต้องหา ม่งใหม่เนาะ ม่งนี้เขียมครับ เดี๋ยวไปหาอีกม่งหนึ่งสวยๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะพี่น้องเนาะ โอเคครับ โอ้โหเนี่ย ป่านี่สมบูรณ์นะครับมีแยะตัวใหญ่ด้วยครับพี่น้อง เรากลับมาหาอีกที่นึงพี่น้อง ตรงนี้ก็เริ่มเจอแล้วครับ ก็มีแต่คนหากันเนาะ ใครๆก็ หากัน ตาดีได้ตาร้ายเสียครับพี่น้อง หนึ่งปีมีครั้งเดียวครับปีหนึ่งออกครั้งเดียว หนเดียว รสชาติก็อร่อยครับราคาก็ แพงพอสมควร 3-4 ดอก 20 บาท เดี๋ยวเรา ไม่ขายครับพี่น้องเก็บไว้กินครับ ใส่แกงแคแกงป่า แกงส้ม ใส่ ยอดมะเม่า ไม่รู้ว่าพี่น้องเรียกว่าอะไรยอดมะเม่าที่เขา แกงใส่เห็ดเปราะกันนะครับ เห็ดเปราะเห็ดถอบครับ บ้านผมเรียกว่ามะเม่า ตอนนี้อีกสักประมาณสัก20 ถึง 1 เดือนเนี่ย บ้านผมก็จะออกแล้วเห็ด ถอบนะพี่น้องบ้านผมเรียกเห็ดถอบ หรือว่าเห็ดเปราะนะครับ เดี๋ยวเถินนี่เห็ดเถาะ เถินนี่อร่อยครับพี่น้องหอม เพราะมันเป็นป่าหิน มันไม่ใช่เป็นป่าดิน ความอร่อยของเห็ดเผาะอำเภอเถินนี่ อร่อยที่สุด โอเคครับติดตามกันไปยาวๆก่อนนะครับ เนี่ยครับพี่น้อง ส้มเม่าครับ ที่เขาใส่แกง เห็ดเผาะเห็ดถอบนะครับพี่น้อง เนี่ยเอาไปแกงใส่ ดอกก้านก็อร่อยครับพี่น้องแกงส้มนะ เดี๋ยวผมก็จะเก็บเหมือนกัน เยอะแยะครับเดี๋ยว แกงใส่เห็ดเผาะครับ อร่อยที่สุดเลย ออกรสชาติส้มส้ม พอดีพอดีครับ โอ้ พายุฤดูร้อนมาแล้วครับพี่น้องเฮ้ย อยู่ไม่ได้แล้วครับ กลับก่อน โอ้ยหมดเลย ครับโอ้โห เก็บ มัน1 ชั่วโมงครับพี่น้อง ได้แค่นี้ครับ พอได้แกงครับพี่น้อง คุ้มข้าวไปหนึ่งมื้อครับมื้อเย็นเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปซื้อกับข้าวแล้วประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนครับพี่น้อง ก็จะเอาไปแกงส้มครับพี่น้อง ครับ แกงส้มใส่ยอดส้มเม่าครับพี่น้องส้มเม่าเก็บมาละ ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนครับพี่น้องครับเศรษฐกิจพอเพียงครับ กินอยู่แบบบ้านนาครับบ้านนาบ้านทุ่ง ครับผม ยังไงก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ เกย์โวได้ทำคลิป ให้พี่น้องได้ชม ได้รับชมกันต่อไปนะครับสวัสดีครับ